เออสปปลาวเฮาก็สิมานํกันเออมาหลายอีกซ้ำมื้อนี้เนาะเออจังน้อยก็เห็นผู้นำเพิ่นดอกผู้นำเพิ่นมาเพิ่นสิมา
พูดเอาไปให้อ้ายให้อ้าย
สบายดีเพิ่นว่า เออมาสบายดีผู้ข้า อืมผู้ข้าก็ไปประเทศลาวก็สบายดี ให้ผู้ใหญ่เข้าไปเว้าให้แน่ได้เขาว่า
ไปไหนซื้อซื้อไหนเนี่ย
เออผู้ข้าไปเว้าให้แน่เพิ่น
ถือถือ
จักเว้าแนวใดเนาะ
อย่าซื้อแกงข้าวปลา
บางงาเขาเอามาให้
เว้าก็เว้าคือเก่านี่ล่ะพี่น้อง <laughs> บ่ได้เว้าคือใหม่
แกงข้าวปลาเด้อเด้ออย่าถือเด้อ
เออ
ซื้อ
เอามาให้คอย
เอออ่ะเลงไหลอ่าเลงไหลเข้ามาเข้ามาเลยสายท่าน
บ่ขึ้นหาเห็ดถืออยู่บ่
เอ่อมื้อนี้ยังบ่ทันเพิ่งใน อ่าอ่ามณฑลพิธีเฮานี่ยังอยู่ เออหลายยังกว้างอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ฮะ ของคอยอ่ะ
เออยังกว้างอยู่พี่น้อง
ไอ้น้องมาให้ไม่ใหญ่เลยลูก ร้านแม่
พวกเฮาคนไฟไตเกิดมาร่วมศาสนา
แม่มันอยู่เมืองลาวมันหนีปะ
เกิดมาในโลกาแผ่นดินตอนนี้มีดินทรายเหลือล้นคนจนก็มีมากทั้งเลยอยากก็พองานหลายท่านคือว่าคน
ก็ทิมไว้ให้ อืม
ผู้บ่จนก็มีล้นคนแปรอยู่ห้อยบอนพี่น้องเอ้ยทั้งผู้รับผู้นอน บ่ท่านหูเหตุเรื่องท่านเข้าศาสนา ตื่นขึ้นมาเสด็จเจ้าไผผู้นอนบ่ท่านตื่นอย่าได้หลงความเพ้อละเมอพันความพันเพิ่นว่าศาสนาเฮานั่นคือคำสั่งของพระองค์